สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลา หกโมงสิบ ค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้าตลาดบางกะปินะคะ ขวามือคือโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปิค่ะ แล้วเราก็จะเดิน ย้อนไล่กลับไปนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะ นี่เรียกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ผัดฉาแพ็คละสิบ ผักกาดลุย ยี่สิบ บาท กะหล่ำร้านนี้ขาย ยี่สิบห้า ค่ะ ผักเบอร์สวยนะคะ ร้านนี้ เห็ดนางฟ้าแพ็คละ สิบห้า เห็ดรวมแพ็คละ ยี่สิบ บรอกโคลี ห้าสิบ ต้นหอม แปดสิบ บาท กะหล่ำร้านนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะละกอกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า ยกถุง สองร้อยยี่สิบ นะคะ เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบ บาท พริกเขียวเด็ด เก้าสิบ พริกสวน สองร้อย นี้มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะนาวใบละสอง แตงกวา ยี่สิบห้า พริกหนุ่มกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ผักเบบี้กิโลกรัมละ หกสิบ บาทนะคะ เนี่ยยอดเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศท้อสีดาร้านนี้ขาย ยี่สิบห้า ดอกแคห้าสิบ แครอท ยี่สิบห้า บรอกโคลี ห้าสิบ ผักกาดลุย ยี่สิบ ผักบุ้งไทยกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอม สามสิบ บาท คะน้ายกถุง ร้อยยี่สิบ อันนี้ลุยกระหล่ำบรอกโคลี หน่อไม้ ยี่สิบ บาทนะคะ หน่อไม้สด กวางตุ้งยกถุงวันนี้ เก้าสิบ บาท นี่เป็นผักชีจีนนะคะ เจ็ดสิบ บาท ตั้งโอเบอร์รองค่ะ ห้าสิบ บาท ถั่วฝักยาว ยี่สิบห้า แตงร้าน ยี่สิบ หอมใหญ่ ยี่สิบแปด พริกแดงก้าน ห้าสิบ บาท ชะอมเบอร์รอง สิบห้า บาท อันนี้คะน้ากวางตุ้ง กวางตุ้งเป็นกิโลกรัมอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นแตงกลางค่ะ ขิงแก่ มะเขือเปราะ สามสิบ แตงกวาร้านนี้ ยี่สิบห้า โหระพา สามสิบห้า กะเพรา ยี่สิบห้า ชีลาว สี่สิบ กระชาย หนึ่งร้อยยี่สิบ มะเขือพวงเด็ด หนึ่งร้อย พริกสวนร้านนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ใกล้หมดแล้ว ผักบุ้งไทยกำละแปด ไอ้แตงร้าน สิบสี่ บาทเบอร์รอง แดงเด็ด หกสิบห้า พริกกะเหรี่ยง แปดสิบ บาท พริกสวน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลาขี้นกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท พริกแดง ห้าสิบ เขียว หกสิบห้า แตงกวาร้านนี้ขาย ยี่สิบ บาทนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ เลยลดราคา คะน้าร้านนี้ก็ สิบห้า แตงร้าน ยี่สิบ มะเขือยาวนี้อ่อนๆ สวยมากเลยนะคะ ผิวมันๆอย่างนี้เขาจะอ่อนค่ะ กิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำร้านนี้ขาย ยี่สิบ ไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวดูผิวมะเขือยาว ตั้งโอหกสิบ ชีฝรั่งห้าสิบ มะระสิบห้าบาท แตงกวาร้านนี้สิบห้า อันนี้เป็นผักชีจีนนะคะ ร้านนี้ขายห้าสิบ ผักบุ้งจีนวันนี้แพงนะคะ กิโลกรัมละสามสิบถึงสามสิบห้าบาท ใบแมงลักสามสิบบาท คะน้าต้นเล็กสามสิบห้า ผักชีนี้เป็นชีไทยค่ะหนึ่งร้อย ตั้งโอเก้าสิบบาท กะหล่ำหัวใจกิโลกรัมละยี่สิบบาท คะน้าร้านนี้ยี่สิบห้า พริกแดงชี้ฟ้าเจ็ดสิบบาทค่ะ ร้านนี้ท้อสีดาขายยี่สิบห้าเท่ากันนะคะ ขิงแก่หกสิบห้า แตงกวายี่สิบแปด เห็ดหูหนูห้าสิบห้า แตงยกถุงหนึ่งร้อย กะหล่ำร้านนี้ขายสิบสองบาท นี่ในซอยข้างโรงแรมนะคะ ผักกาดลุยยี่สิบสอง ท้อสีดาร้านนี้ขายสามสิบ หอมใหญ่ยี่สิบแปด มันฝรั่งสามสิบ แครอทยี่สิบแปด มะระยี่สิบห้ามะเขือม่วง มะเขือลายลูกเล็กๆอย่างนี้แพงนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบถึงห้าสิบห้าบาทค่ะ ถ้าเป็นถั่วแขกก็กิโลกรัมละหกสิบบาท ผักบางอย่างช่วงนี้ยังแพงอยู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ